สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
มาเจอกันวันศุกร์ที่เท่าไหร่
วันศุกร์ที่ห้าเมษา
เมษายน
ยนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันจะมีวันหยุดสงกรานต์นะ เราจะไปเที่ยวกัน เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้างดถ่ายคลิปหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะข้ามไปหลังสงกรานต์เลย อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันบ้านตัวแรกก่อนนะคะ เป็นไงมั่ง ตัวแรก PSP ลูก
ตัวนี้เป็นขาลงสโตตัดขึ้นเหยียบเส้นแล้วก็โลยก
ตัวเนี้ยเป็นขาลงแต่ทำไมมาถึงมาเฝ้า หลักๆเลยทำไมเล่นได้
มันเริ่มจับตัวแล้วไง
เออมันเริ่มกลับตัวแล้วเนี่ย เพราะว่าดูจากโล ยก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 มาเรื่อยเลย แต่ว่าดูดูตรงช่วงนี้นะ ตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเนี่ย ถึงปัจจุบันเนี้ยสองเดือนเต็มๆเลย
อือฮึ
เขา sideway อยู่ตรงนี้ กรอบของการ sideway คือแนวรับอยู่ตรงนี้ลูก ราคาประมาณห้าจุดสอง ส่วนแนวต้านก็คือห้าจุดเจ็ด ที่สำคัญวันนี้ปิดเขียวเต็มแท่ง ห้าจุดหกห้า ด้วย เราชนทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่สี่ที่ชน และถ้าเราไปดูที่ time frame ห้า นาทีนะ มาขอเพิ่มเติมนิดนึง time frame ห้า นาที
แบนไปหมดแล้วอ่ะ
มันเริ่มกระตุกเมื่อวานน่ะ เริ่มมีสัญญาณนิดนึง แต่ไม่ชัด
แบบไหนออกมา
แต่วันนี้สัญญาณเริ่มชัด มีการเก็บเนี่ย
กระตุกแบบไหน
แท่งละแท่งละห้านาที สิบห้านาทีก่อนตลาดปิด มีวอลุ่มเข้ามาเนี่ย
อ่า
สามแท่ง ที่ time frame ห้านาทีนะ
มันกระตุกแบบนี้ใช่ไหม
การกระตุกเนี่ยเราต้องอาศัยประสบการณ์ในการดูค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่า เอ้ย มันกระตุกนะ มันผิดปกติ จากทุกๆวัน มันไม่ ไม่เป็น แต่มันเริ่มมีอาการ อ่า คราวนี้เราก็มาพักตรงนี้ไว้ว่า ดูว่าวันจันทร์หน้าหยุดนะ วันอังคารเปิด ถ้าวันอังคารเปิดดูว่าจะเบรกไหม ถ้าเบรกก็ซื้อข้างบน stop ด้านบนเลย ถ้าไม่เบรกย่อลงมา เราก็มารับล่างตรงนี้ แต่ไม่ควรหลุดกี่บาท stop อยู่ตรงไหนลูก
stop อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้ ห้าจุดสองเก้า ห้าจุดสาม
ห้าจุดสองก็ได้ลูก เอาเป็น ห้าจุดสอง นะ แล้วก็เช็คกำไรค่ะ กำไรเราอยู่ตรงไหน take profit เรา ถ้าเกิดเรามีของแล้ว ตรงไหนลูก อ่ะ มาย่อก่อน เห็นยัง take profit ตรงไหน อ่า มันคือแกะที่เปิดลงมาตัวนั้นกี่บาท
หกจุดเจ็ด
ห้า โอเค ตัวถัดไปนะ MC Time Frame Day เป็นไงบ้างวันนี้
ตัวนี้ เป็น sideway
ขาขึ้น
ขาขึ้น
เออ ขาขึ้นเพราะว่าอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ตลอดหนูบางทีรูปมันใหญ่เกินหนูอาจจะเห็นไม่ถนัดเดี๋ยวหามาพามาบีบลงไปเรื่อยๆหนูจะเห็นแล้ว
ขาขึ้นก็ได้
ว่ามันเป็นมันเป็นขาขึ้น ถ้าเราบีบไปเรื่อยๆอย่างนี้ เนี่ยจะเห็นแล้วใช่ไหม จะเป็นขาขึ้น คราวนี้ตัวนี้นะ เข้าได้ยัง เข้าได้ยังลูก
อืมเข้าได้แล้ว
อ่า เพราะว่าโตก็เริ่มตัดแล้ว แล้วก็
อืม
อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สีแดงคือ อี เอ็ม เอ อะไร
อี เอ เอ สองร้อย
Stop loss อยู่ตรงไหนคะ ตัวนี้
เนี่ยโลยกด้วยเนี่ย
บอกจุดสิ
โลยกด้วย
อืม
ตรงนี้
กี่บาท
จุดสองจุดเจ็ด
แล้วก็ take profit ล่ะคะ ขอเป้าแรกด้วย
ที่ profit ตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
สามจุดแปดหก
ก็ขึ้นไปตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ สิบสี่บาทเลยนะ คือเป้าแรกของเรา ขอเป้าที่สองลูก
ตรงนี้
เป้าที่สอง
สิบสี่จุดเจ็ดสอง
โอเค สิบสี่จุดเจ็ดสอง เป็นเป้าที่สองนะ ถัดไป MOSHI อ่ะ เป็นไง MOSHI
ตัวนี้เหรอ
เทรนเป็นยังไง
เป็นขาขึ้นจะโตแต่ขึ้น
ใช่แล้ว
เหยียบเส้นโลยก
ตัวนี้สโตตัดไปอย่างชัดเลยนะ ที่มันสูงขึ้นมานี่เพราะว่าอะไร รู้เปล่า
เพราะว่าอะไรเหรอ
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยลูก มันเขียวแท่งสูงมากเลย ทำ ทำให้เกิดแรงขึ้นมากระชากขึ้นสโตแล้วขึ้นสูง แต่ว่าวันเนี้ยมีการย่อลงมาแท่งแดงลงมาลูก แต่ยังไม่เสียทรง เราเข้ารับได้ตัวนี้ stop อยู่ตรงไหนคะ
stop อยู่ตรงนี้
กี่บาท
ตรงนี้เลย
กี่บาทจ๊ะ
ห้าสิบสี่จุดสองสอง
เอาเป็นห้าสิบสี่ พอดีเป๊ะแล้วกัน ห้าสิบสี่
อืม
แล้วก็ take profit ล่ะ เป้าหมายกำไร
ตรงนี้
กี่บาทคะ
ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด
หกสิบเลย เลขกลมๆ หกสิบ ตัวถัดไป AU
After you
อืม อร่อยเลยอ่ะ
อร่อย อร่อย
เป็นยังไง ตัวนี้
แต่โตแต่ขึ้น แล้วก็เป็นขาลง
ขาลง จุดสังเกต
มันเหยียบเส้น แล้วก็โลยก
ที่เรา เออ จุดที่เราเล่นได้เพราะอะไรตัวนี้
ก็เพราะว่า มันเริ่มจะกักตัว
เริ่มจะกลับตัว
เนี่ยมันตรงแง่วตรงแง่วเนี่ย
อ่ะ เราจะดูจากจากจากโลที่ยกขึ้นลูกตรงเนี้ยหนูยังเห็นไหมว่าโลมันลงมาตลอดทางนะยังไม่ได้ยกนะแต่ที่ว่าจะยกสาเหตุเพราะว่าสโตตัวนี้ตัดขึ้นแล้วแล้วก็
แบบเนี้ย
ตัวแท่งเทียนเนี่ยราคาตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเหนือ เส้น อี เอ็ม เอ สามสิบห้าตรงนี้ซึ่งมันจุดที่รับตรงเนี้ยตรงกับตรงนี้ด้วยด้านซ้ายตรงนี้เห็นเปล่า โลด้านซ้ายตรงนี้เนี่ย ไม่ตัดแล้ว เราก็เลยอนุมานว่า จะยกตรงนี้แหละเป็นยกแรกเลยคราวนี้ stop อยู่ตรงไหนคะ
Stop อยู่ตรงนี้
กี่บาท
เก้าบาท
อ่ะเก้าบาท take profit ล่ะเป้าแรก กี่บาท
เก้าจุดเจ็ดเก้า
เก้าจุดแปดแล้วกันเก้าจุดแปดนะ
อืม
ถัดไปล่ะ ขออีก
อืมนี่
กี่บาท
เจ็ดจุดสอง
สิบจุดสองแล้วกันนะเดี๋ยวเป็นสิบจุดสอง
อืม
เปลี่ยนตัวเป็น KAMART ลูก เป็นยังไง
ทำอะไร
time frame day
ตัวนี้เป็นขาขึ้น Sto แต่ขึ้นเหยียดเส้น เหยียดเส้นเป็นเดียว แล้วก็โลยกโลยกโลยก
อ่าลงยกนะ คราวนี้ เรามาดูตรงนี้ว่า Sto ตัดแล้วเข้าได้แล้ว stop loss อยู่ตรงไหน
Stop loss อยู่ตรงนี้
กี่บาทคะ
สิบสามจุดสาม
ฮะ
สิบสามจุดสามสาม
อ่าเป็นตรงนี้แล้วกันลูกตรงนี้เลยสิบสามบาทถ้วน สิบสามบาทเป๊ะ stop ไป
สิบสามบาทถ้วนไม่มีเศษสตางค์
เออไปสิบสามบาทเลยตรงเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงคือ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะ แล้วก็ที่ profit ล่ะขอเป้าแรกลูก
Take profit
อืมเป้าแรกกี่บาท
ตรงนี้
อ่าเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าบาท
นี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเลย
เออสิบห้าสิบห้าบาทขอเป้าที่สองค่ะ กี่บาทเออสิบหกอ่ะสองเป้าพอ
สิบหกเลย
G P S C ลูก ตัวนี้เป็นยังไงดูสิ
เป็นขาลง
เป็นขาลงแล้วไงอีก
Sto ตัดขึ้นเหยียดเส้นโลยก
ตรงนี้เป็นขาลงแต่ว่าช่วงตรงนี้ค่ะท่อนปัจจุบันตรงเนี้ยมันเป็นช่วงขาขึ้น โลมันยกขึ้นเรื่อยๆละเอียดเหนือเส้นเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ อะไรสีแดง
อี เอ เอ สองร้อยร้อยร้อย
สโตตัดขึ้นแล้วด้วยพร้อมแล้วขอจุด stop loss กี่บาท
ตรงนี้
กี่บาทจ๊ะ
ห้าจุดหกหก
หืม
ห้าสิบเอ็ดจุดหก
อ่าเอาเป็นตรงนี้เป็นห้าสิบเอ็ดจุดห้าแล้วกันลูกห้าสิบเอ็ดจุดห้า take profit ลูกเป้าหมายเป้าหมายของเรา
ตรงนี้
กี่บาท
ห้าสิบหกจุดสอง
ห้าสิบหกเป๊ะๆง่ายๆอ่าห้าสิบหกบาทเป้าหมาย ต่อไป SAFE เป็นไง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น ตัวตัดขึ้น
อืม
หยิบเส้นโลยก
อืม สวยเลย Sto ตัวเนี้ยยังไม่ตัดดีนะ มันแค่แนบติดกันลูก เราก็คอยเฝ้าเอาไว้ก่อน ส่วน stop loss อยู่ตรงไหน
stop loss อยู่ตรงนี้
กี่บาท
ยี่สิบจุดสองห้า
โอเค ใช่ อ่า take profit ลูก
take profit อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย
อ่ะกี่บาท
ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่
ยี่สิบเอ็ดจุดแปด หรือว่าจะไปเลขกลมๆก็ยี่สิบสองก็ได้นะ ตัวสุดท้ายและ MBK
มาบุญครอง
ใช่แล้ว เป็นไงตัวนี้
แท่งเขียวเขียว
ตัวนี้เป็นไงลูก
ตัวนี้เป็นไซเวย์
เออ sideway sideway แต่ว่าเวลาที่เราเล่น sideway เราจะเล่นช่วงขาขึ้นลูก คือช่วงเนี้ย
ที่มันขึ้นขึ้น
กำลังขึ้น อ่า เราก็ก็มาเข้าได้ ดูตรงไหนอีก ดูตรงไหนสังเกตได้ตรงไหนบ้าง
มีงานสตูใกล้ตัดแล้ว
ใกล้ตัดแต่ยังไม่ตัดเหมือนกัน
เหยียบเส้น
อืม
โลยก โลยก โลยก
อ่ะคราวนี้ตัวเนี้ย มันจะต้องเฝ้านิดนึงนะ เราคอยดูวันอังคารที่ตลาดหุ้นเปิดว่า ดูราคาปิด ไม่ใช่ราคาเปิดนะ เอาราคาปิดวันลูก ถ้าราคาปิดวันเนี่ยมันปิดเหนือ สิบเจ็ดจุดสาม ขึ้นไป แปลว่า Sto เนี้ยมีโอกาสตัดขึ้น เข้าไปได้ stop loss จะอยู่แถวแถวก้นแถวนี้แหละ ก้นแถวนี้คือ สิบเจ็ดบาท แต่ถ้าเกิดว่าวันอังคารตอนราคาปิดอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ไม่ได้เขียวจ๋า แต่ว่ามันกลายเป็นแดง
เขียวจ้า
เออมันกลายเป็นแดงลงมาตรงเนี้ย
เขียวจ้า
อยู่ต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสาม ขึ้นมานี่แสดงว่า Sto ตรงเนี้ยจะไม่ตัด
อืม
เพราะถ้าไม่ตัดมีโอกาสลง หนูว่ามันลงได้ถึงตรงกี่บาท
อื
เดาสิ
ม
ถ้าลงมา
มันคงถึง
ตรงไหน
เส้นนี้เส้นฟ้า
ไม่ลูก มันมีโอกาสลงได้ถึงเส้นล่างเลย
เส้นนี้เลยเหรอ
ใช่ มีโอกาสลงถึงเส้นนั้น เส้นนี้อยู่ตรง สิบหก
แปดสิบเก้ากับสองร้อย
สิบหกจุดห้าลูกมีโอกาสลงได้ถึง
จุดห้าโอเค
สิบหกจุดห้า เพราะฉะนั้นถ้าวันอังคารปิดลงเราก็อย่าเพิ่งซื้อ Sto ไม่ตัดแน่ รอเลยมันรอรับล่างตรงนี้ลูก เพราะฉะนั้นถ้ารอรับล่าง stop ก็จะอยู่ที่ สิบหกจุดห้า คือ stop loss ถ้ามีของแล้ว take profit ตรงไหน ขอเป้าหมาย
ตรงนี้
กี่บาทคะ
สิบแปด
เออสิบแปดบาท ขอเป้าที่สองด้วย
ตรงนี้
เฮ้ย ใกล้ไป
ตรงนี้
อ่ะ กี่บาท
สิบแปดจุดเจ็ดสอง
อ่า ขออีกเป้าหนึ่ง
ตรงนี้ สิบเก้าจุดสองเจ็ด
อะไร ไปแถวๆนี้ สิบเก้าจุดสองนะคะ เป้าสุดท้ายคือ สิบเก้าจุดสอง
สิบเก้าจุดสอง
เออ โอเค เรียบร้อยแล้วแหละ การบ้านของเราเรียบร้อยแล้ว เจอกันอีกทีก็หลังสงกรานต์เลยข้ามไปหนึ่งอาทิตย์นะ วันนี้มีทั้งหมดกี่ตัวสี่ห้า แปดตัว
แปดตัวแปดตัวแปดตัว
อ่าแปดตัวคราวนี้ฝากอะไรถึงพี่ๆบ้างคะ
ฝากกด subscribe กระดิ่งจะได้คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าหลังสงกรานต์นะคะ บ๊ายบายจ้า
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย